สวัสดีค่ะ โอ๊ะโอ๋ Lifestyle Channel กลับมาอีกแล้วค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะที่เรามาเดินที่บางกระเจ้านะคะ หรือว่าคุ้งบางกระเจ้านั่นเองที่สมุทรปราการนะคะ ครั้งที่แล้วที่เราไปเที่ยวที่ร้านอาหารบางกอกทรีเฮาส์มานะคะ วันนี้เราจะมาต่อนะคะ ตอนนี้เราเดินอยู่ในถนนซอยแคบๆเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งที่คุ้งบางกระเจ้านะคะ เขาจะมี ถนนที่เป็นลักษณะแบบนี้แคบๆนะคะ หลายคนนิยมที่จะใช้ การปั่นจักรยานแทนการเดินนะคะ แต่วันนี้นะคะ ครอบครัวของเรานะ ในกลุ่มของเรานะคะ เลือกที่จะเดินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะชมวิวต้นจากนะคะ ไปพร้อมๆกันนะ สวยงามมากๆเลย รอบ รอบๆทั้งซ้ายทั้งขวานะ จะเต็มไปด้วยต้นจากนั่นเองนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ แถวแถวนี้จะเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้พืชพันธุ์ธรรมชาติมากมายนะคะ สูดอากาศได้เต็มปอดเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แถวนี้จะมีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเล่นแล้วก็ชมวิวกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูว่า กิจกรรมถัดไปที่เราจะไปทำนั้นก็คืออะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บางกอบัวนะคะ เป็นคุ้งบางกอบัวนะ ที่นี่นะจะเป็นชุมชนบางกอบัวนะ ก็จะมีกิจกรรมหลายๆอย่างให้ได้ทำกันให้ได้สนุกสนานกันนะ แต่วันนี้เราจะมานั่งเรือนะคะ ชมคลองกันจ้านะคะ คลองที่นี่นะคะ ขึ้นชื่อมากๆเลย นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะ นิยมที่จะมานั่งเรือชมวิวบรรยากาศต้นจากนะคะ ที่เป็นคุ้งต้นจากแบบนี้นะคะ ที่เป็นเหมือนอารมณ์อุโมงค์ต้นจากนั่นเองทั้งซ้ายและก็ขวานั่นเองนะคะ วันที่เรามานะรู้สึกจะเงียบหน่อยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาล่องเรือกันเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะมีกันมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามานั่งชม นะคะ บรรยากาศรอบๆเขียวๆแบบนี้กันไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นั่งเรือแล้วก็ ชมบรรยากาศดีๆสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอดนะคะนี่แล้วเราก็จะถ่ายรูปได้รูปกันมาเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็จะมีหลายๆครั้งที่เราจะมีเพื่อนนะทักทายนะคะมีมีเขาเรียกว่าอะไรมีท่านผู้ชมนะคะมีแขกรับเชิญและก็ไม่ได้รับเชิญมาทั้งซ้ายทั้งขวามาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะนะคะเป็นตัวเจ้าตัวน้อยน้อยนั่นเองนะถ้าไม่บอกก็คงน่าจะรู้นะเขานิยมขึ้นตามคลองนั่นเองนะคะเขาจะโผล่โผล่มาเรื่อยๆให้เราได้ตกใจเล่นๆนะคะแล้วก็ตาม ระยะเส้นทางที่เรานั่งเรือชมนะคะก็จะมีทั้ง บ้านของชาวบ้านนะคะที่อยู่ในริมคลองบริเวณริมคลองนะที่เรานั่งเรือผ่านนะก็จะเงียบๆหน่อยนะคะก็จะมีพืชพันธุ์ต้นไม้ขึ้นเยอะแยะอันนี้ก็คือต้นกระถินนั่นเองนะคะหมากกระถินอยากเก็บมากๆเลยแล้วก็มีต้นจากมีต้นมะพร้าวด้วยนะแจมๆกันไปแล้วก็มีชาวบ้านนะที่อยู่ระแวกนี้นั่นเองนะคะ ระยะทางที่เรานั่งเรือไปนะไม่ไกลเลยนะคะก็จะมีทั้งสลับเป็นร่มต้นไม้เป็นวิวต้นจากนะคะแล้วก็จะมีที่โล่งแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ทางเรือเขาจะมีหมวกแบบนี้มีงอบแบบนี้ให้เราใส่ด้วยกันร้อนนะคะนี่มาถึงบริเวณนี้นะคะบริเวณที่ เป็นโซนที่สูดอากาศสดชื่นแล้วก็เย็นสบายมากๆเลยเป็นโซนต้นไทรนั่นเองนะที่นี่สวยแล้วก็เหมาะที่ทุกคนจะเก็บภาพถ่ายรูปมากๆเลยนะมาในโซนนี้จะเย็นมากๆเลยนะคะแล้วก็สดชื่นด้วยแล้วก็ ขอนั่งเก็บภาพสวยๆนะคะนี่นะคะสวยไหมคะก็คือวิวนะคะวิวนะคะวิวสวยมากๆเลยนะคะก็มุมนี้นะเป็นมุมที่น่าถ่ายรูปมากๆเลยนะคะแล้วก็เย็นสบายนะคะต้มใต้ต้นไทรนั่นเองนะคะ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะต่อเอ่อนั่งเรือไปอีกไม่นานนะก็จะถึงจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้าลบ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  ตอนนี้นะคะเราได้นั่งเรือมาใกล้จนถึงบริเวณที่จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะคะนั่นก็คือสะพานแบบนี้นั่นเองนะคะเสียดายที่เราไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอมานะคะแต่ว่าโอ้ได้แนบรูปถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะเป็นอารมณ์สะพานแบบนี้นะคะซึ่งจะพาดนะคะยาวไปจนถึงบริเวณท่าน้ำนะคะซึ่งฝั่งตรงข้ามนะคะจะเป็นอารมณ์อุตสาหกรรมนั่นเองนะเหมือนอารมณ์สังคมอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็ฝั่งที่เราอยู่ที่เรานั่งเรือมานะก็คือเป็นอารมณ์แบบวิถีชาวบ้านนั่นเองนะนี่โอถ่ายรูปซึ่งยืนอยู่บนสะพานนั่นเองนะคะ ฝั่งตรงข้ามทั้งสองฝั่งนะซึ่งจะมีแม่น้ำเจ้าพระยานะไหลผ่านอยู่ตรงกลางนั่นเองแล้วก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะมีความเปรียบเทียบกันนะการดำเนินชีวิตแบบวิถีชาวบ้านแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวนนะพี่ที่พาพายเรือนะก็จะพาเราอ้อมนะกลับมาเส้นทางเดิมนะคะแล้วก็ไปยังจุดที่เราขึ้นเรือนั่นเองนะถือว่าวันนี้ก็ทริปในการล่องเรือของเราก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะนี่ก็คือจุดที่เราขึ้นเรือมานั่นเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่าถ้าใครที่แวะมาที่สมุทรปราการนะแวะมาที่อำเภอพระประแดงนั่นเองมาที่คุ้งบางกระเจ้าแล้วก็มาที่บางกอบัวนะเราก็จะได้มานั่งเรือนะคะกันแบบนี้ชมคลองกันแบบนี้สวยๆเหมือนกันนะคะ ชอบหรือเปล่าคะคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้โอ Lifestyle Channel ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนมากมายเลยที่มารับชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะไว้รอชมนะคะแล้วก็ขอบคุณมากมายที่แวะมารับชมอีกครั้งหนึ่งนะคะลากันไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากมายนะคะที่มารับชมลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ